หัวใจของยอดทหาร เมื่อสมิงนครอินทร์ไปชนช้างกับพระเจ้าฝรั่งมังค้องไม่สำเร็จ พระเจ้าราชาธิราชจึงมีพระราชดำรัสว่า สมิงนครอินทร์ไปทำการไม่สำเร็จ ก็มิพ้นโทษ ยังหาแก้ตัวได้ไม่ ทีนี้จะคิดประการใดเล่า สมิงนครอินทร์ทูลว่า ข้าพเจ้าจะขอทำการแก้ตัว ปลอมเข้าไปให้ถึงพระเจ้าฝรั่งมังค้อง จะฆ่าเสียให้จงได้ พระเจ้าราชาธิราชก็ให้ไปทำตามนั้น สมิงนครอินทร์ถวายบังคมลา ออกมาจัดทหารร่วมใจได้หกคน ก็ให้เอาหญ้ามัดเป็นฟ่อน เอาดาบซ่อนในฟ่อนหญ้านั้น แต่งตัวนุ่งห่มเป็นไพร่พม่าตะพุ่นหญ้าช้าง ครั้นเวลาใกล้ค่ำก็พากันหอบฟ่อนหญ้า เจรจากันด้วยภาษาพม่า ปลอมปนไปกับพวกตะพุ่นซึ่งส่งหญ้าช้างเข้าไปในค่ายพระเจ้าฝรั่งมังค้อง พอถึงเวลาค่ำก็ลอบตัดค่ายพม่าออกเป็นช่อง วางทหารไว้สองคน สั่งว่า เราจะเข้าไปทำการข้างใน ถ้าได้ยินเสียงอื้ออึงขึ้นบนพลับพลาในค่ายเป็นอลหม่าน ก็ให้ร้องขานขึ้นไปเป็นสำคัญ เราจะได้ออกมาทันท่วงที แล้วสมิงนครอินทร์ก็พาทหารอีกสี่คนมาถึงโรงช้าง วางไว้สองคน สั่งว่า ถ้าได้ยินเสียงคนวุ่นวายขึ้น ให้ตัดแหล่งช้าง แล้วให้เอาดาบฟันแทงช้าง ให้ช้างตื่นอลหม่านให้จงได้ แล้วพาทหารอีกสองคนมาวางไว้หน้าโรงใหญ่แห่งหนึ่ง สั่งว่า ถ้าได้ยินเสียงอื้ออึงขึ้น พม่าตัวนายก็จะวิ่งออกมา ก็จงตัดศีรษะให้จงได้ ครั้นวางทหารสั่งกำชับไว้เสร็จแล้ว สมิงนครอินทร์ก็ขึ้นไปบนพลับพลา ภาวนาอาคมแฝงตัวแอบอยู่จนเวลาสามยาม พอได้ท่วงทีจึงย่องเข้าไปในที่บรรทมของพระเจ้าฝรั่งมังค้อง เห็นพระเจ้าฝรั่งมังค้องบรรทมหลับสนิท นางพนักงานข้างในรักษาพระองค์อยู่ สมิงนครอินทร์จึงคิดว่า ครั้งนี้ชีวิตของพระเจ้าฝรั่งมังค้องอยู่ในเงื้อมมือเรา เราจะฆ่าเสียบัดนี้ก็ได้ แต่ตัวเราต่ำสักเป็นเพียงทหารจะมาล้างชีวิตพระมหากษัตริย์เสียชะนี้หาควรไม่ เราจะเอาแต่พระแสงข้างที่พระบรรทม กับพานพระศรีไปเป็นสำคัญ คิดดังนั้นแล้ว สมิงนครอินทร์ก็ย่องจู่เอาพระแสง และพานพระศรีข้างที่พระบรรทมได้ นางข้างในเห็นก็ร้องขึ้นว่า มอญเข้ามา สมิงนครอินทร์ก็ตัดศีรษะนางอยู่งาน พระเจ้าฝรั่งมังค้องก็ตื่นตกพระทัย และพม่าทั้งปวงก็อื้ออึงขึ้นในทันใด ทหารของสมิงนครอินทร์สองคนซึ่งอยู่ณโรงช้าง ก็ตัดแหล่งช้างไล่ฟันแทงช้างให้ตื่นออกมา จักกายวังได้ยินก็ตกใจ ร้องถามวิ่งออกมา ทหารสมิงนครอินทร์ก็ตัดศีรษะจากกายวังได้ พม่าทั้งปวงแตกตื่นอื้ออึงเป็นอลหม่าน และทหารของสมิงนครอินทร์ที่อยู่ณช่องค่าย ก็ร้องขานขึ้น สมิงนครอินทร์และทหารได้ยินสัญญาณแล้วก็วิ่งออกมาที่ช่องค่าย เมื่อออกมานอกค่ายพม่าได้พร้อมกันแล้ว ก็พากันมาถึงค่ายมอญ พอเวลารุ่งเช้า พระเจ้าราชาธิราชเสด็จออก สมิงนครอินทร์ก็เอาพระแสงและพานพระศรีของพระเจ้าฝรั่งมังค้อง กับศีรษะทั้งสองมาถวาย แล้วกราบทูลว่า ข้าพเจ้าไปทำการครั้งนี้สมดังคิด แต่ข้าพเจ้าคิดว่าข้าพเจ้าเป็นเพียงทหาร ซึ่งจะล้างชีวิตของพระมหากษัตริย์นั้นหาควรไม่ ข้าพเจ้าจึงเอาแต่พานพระศรีกับพระแสงข้างที่กับศีรษะนางนักสนมมาถวายเป็นสำคัญ พระเจ้าราชาธิราชได้ทรงฟังดังนั้น ก็ยังแคลงพระทัยอยู่ จึงให้หาตะละเจ้าเปฟ้า ผู้เป็นพระราชธิดาพระเจ้าฝรั่งมังค้องออกมาจะให้ดู ตะละเจ้าเปฟ้ามาเฝ้า แลเห็นพานพระศรีกับพระแสงข้างที่ก็จำได้ถนัด แลไปเห็นศีรษะจักกายวัง ยังมิทันพิจารณา สำคัญว่าเป็นพระเศียรสมเด็จพระราชบิดา ก็ทรงกันแสง ต่อเมื่อพิจารณาดูแน่ชัด จึงรู้ว่าเป็นศีรษะจักกายวังและนางนักสนม ตละเจ้าเปฟ้าจึงทูลว่า พานพระศรีและพระแสงนี้ พระราชบิดาวางไว้ข้างที่พระบรรทมมิได้ขาด ศีรษะนางนักสนมคนนี้ เป็นพนักงานนวดพระบาทอยู่ข้างที่ ศีรษะอีกหนึ่งนั้น คือศีรษะจักกายวัง เป็นเสนาบดีผู้ใหญ่ พระเจ้าราชาธิราชได้ทรงฟังดังนั้นก็ดีพระทัย ตรัสว่า สมิงนครอินทร์ไปทำการครั้งนี้ สมคะเนแก้ตัวได้ แล้วสั่งให้แต่งพระราชสาร ส่งพระแสงและพานพระศรีคืนไปถวายพระเจ้าฝรั่งมังค้อง ในพระราชสารนั้นว่า พระเจ้าราชาธิราชแจ้งความมาถึงพระเจ้าฝรั่งมังค้องให้ทราบ ด้วยสมิงนครอินทร์ทำการอหังการ องอาจเข้าไปในค่าย และขึ้นไปบนพระตำหนักหลวง ล่วงขึ้นไปถึงที่ข้างในซึ่งน้องเราบรรทมอยู่นั้น ลักเอาพระแสงและพานพระศรีซึ่งวางอยู่ข้างที่ แล้วตัดเอาศีรษะนางนักสนมกับจักกายวังมานั้น ทำให้น้องเราเสียพระเกียรติยศ ให้สะดุ้งตกพระทัยนั้นหาควรไม่ เราจึงเอาพระแสงและพานพระศรีส่งคืนมาให้น้องเรา ซึ่งสมิงนครอินทร์ทำผิดครั้งนี้ อย่าให้น้องเราน้อยพระทัยแก่สมิงนครอินทร์เลย ครั้นแต่งพระราชสารแล้ว ก็ให้ขุนนางถือพระราชสารนำพระแสงและพานพระศรีไปถวายพระเจ้าฝรั่งมังค้อง พระเจ้าฝรั่งมังค้องได้แจ้งในพระราชสารแล้ว ทอดพระเนตรเห็นพระแสงและพานพระศรีก็ทรงพระโทมนัสดำริในพระทัยว่า สมิงนครอินทร์ทำการถึงเพียงนี้แล้ว ให้ชีวิตเราคงอยู่นั้น มีคุณแก่เราเป็นอันมาก ทำไฉนจะได้เห็นตัวสมิงนครอินทร์สักครั้งหนึ่ง